วันนี้ฮะอายุ60ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านทุกอย่างมาหมดแล้วชีวิตเรา ถ้าคุณชูวิทย์จะบอกอะไรกับตัวเองได้สักประโยคนึงฮะอยากบอกอะไรกับผู้ชายที่ชื่อชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์
ความรวยเนี่ยมันไม่ได้ความสุขนะหลังจากที่ผมรวยมาแล้วผมไม่ได้คิดว่าความรวยเป็นความสุขเลยนี่คือเรื่องจริงเลยคือการใช้เงินของคุณเนี่ยมันไม่สามารถที่จะเสริมสร้างความสุขคุณได้อย่างแท้จริงอันนี้ผมยอมรับความสุขมันอยู่ที่ตัวคุณเองนะมันอยู่ที่ใจคุณ
แล้วคุณชูวิทย์หาเงินไปทำไมฮะคุณชูวิทย์จะรวยไปทำไมถ้าคุณชูวิทย์รู้สึกว่า เงินมันไม่ได้มีความสำคัญในชีวิตหรือมันไม่ได้สร้างความสุขที่แท้จริง
สิ่งนี้ผมเพิ่งมาค้นพบตอนที่ผมอายุเพิ่มขึ้นแล้วจนปัจจุบันนี้ผมต้องเรียนรู้แล้วว่าเงินมันไม่ใช่สิ่งที่สำคัญที่สุดผมเคยนอนพื้น ผมติดคุก3 รอบชีวิตผมตกต่ำผมเคยทำอาบนวดมีผู้หญิงล้อมรอบมีเงินเต็มไปหมดผมเคยเป็นนักข่าวผมเคยเป็นนักโทษผมเคยเป็นนักการเมืองผมเป็นนักธุรกิจผมเคยเป็น พ่อผมเคยเป็นสามีผมมีครอบครัวหลายครอบครัวท้ายสุดแล้วเนี่ย สิ่งทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมมีเนี่ยมันไม่ได้ทำให้ผมมีความสุขเลยสิ่งต่างๆที่ผมมีผมไม่ได้มีความสุขเลย จริงๆ ผมกลับกลัวด้วยซ้ำผมกลัวว่าไอ้สิ่งที่ผมสร้างไว้เนี่ยมันจะจบสลายไปในช่วงที่ผมยังอยู่